แคมปัสผนึกพลังกับอัศวินแห่งรัตติกาลสนุกกับแคมปัสเหรียญดีแบทแมนมีแปดสิบแบบให้สะสม สนุกยิ่งขึ้นแคมปัสชูเตอร์ยิ่งดียิ่งมัน อร่อยสนุกถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
แคมปัสอร่อยสนุกมีประโยชน์
ยี่สิบแปด มีนาคม โลกของเรา สงครามของพวกเขา ก็อดซิลล่าปะทะคองสองอาณาจักรใหม่ เปิดรอบพิเศษพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ และเข้าฉายจริง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
โอ้โหขนมตาไก่ย่างน้ำจิ้มมากับเจ้าไก่ จิ้มสักนิดอร่อยติดใจ ฉีกซองเห็นเป็นกุ๊กไก่ เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่าง ขนมทอดกรอบตาไก่ย่าง อร่อยทั่วปากหอมยั่วใจ
สแน็คแจ็คมีสองรสชาติที่แตกต่าง รสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และรสกุ้งคั่วพริกเกลือ เผ็ด มัน สแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
ดีโดพุดดิ้งสามชั้น เด้งดึงเคี้ยวหนึบ หอมกลิ่นผลไม้ สดชื่นสะใจ มีวิตามินซี และฟูสตาร์มิโกพุดดิ้งกลิ่นโยเกิร์ตและกลิ่นผลไม้ อร่อยเคี้ยวสนุก หาซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไป
ปิงป๊อปจัมโบ้
สตรอเบอรี่เลมอนเนด
เรดเบอร์รี่ โคลาเอ็กซ์ตรีม
ครีมโซดา ว้าวขนาดใหญ่ปิงป๊อปจัมโบ้
หากมีรางวัลของอร่อยแห่งปี คงเป็นเอลเซนีที่มันต้องเป็นตัวตึง ทั้งนุ่มทั้งหอมต้องยอมให้ได้รางวัล
หลากรสอร่อยหลาย
ยังไงก็เอลเซ
ยูโร
สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้ ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์